อาชีพแพทย์เนี่ยค่ะก็คือค่อนข้างจะมีเวลาน้อย การทำงานหนักเกินไปทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรม
ตัวหมอเองเป็นทันตแพทย์ก็มีอาชีพที่ดีอยู่แล้ว
มีวันที่หมดเวลาสุขภาพก็หมดแรงวันนั้นเราหมดเงิน
เวลาที่หมออยู่โรงพยาบาลเนี่ยหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ คือเราได้ดูแลผู้คนเนี่ยในเชิงตั้งรับ แต่ว่าการทำธุรกิจ Univer Life เนี่ยเราได้ดูแลผู้คนในเชิงรุกก็คือเชิงส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็จะได้เห็นผู้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นธุรกิจ Univer Life เนี่ย ให้ได้ทั้งในเรื่องของสุขภาพการเงินแล้วก็เวลาหมอก็เลยตัดสินใจแล้วก็เลือกที่ทำธุรกิจ Univer Life
ธุรกิจ Unilever Life เป็นธุรกิจที่ให้โอกาสกับทุกๆคนจริงๆ ไม่ว่าจะ อาชีพอะไรฐานะอย่างไรก็สามารถที่จะมาร่วมทำธุรกิจได้แม้กระทั่งตัวหมอเองนะคะ ซึ่งเป็นทันตแพทย์ก็มีอาชีพที่ดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังเห็นโอกาส เพราะว่าโอกาสนี้มันใหญ่จริงๆค่ะ
เราเป็นพยาบาลจะเป็นหนึ่งอาชีพนะคะที่จะค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องการคำว่าเอาเวลามาแลกกับเงิน ก็คือเวลาเราขึ้นเวรเราทำงานเราจะได้เงิน แล้วก็เอาเอาสุขภาพไปแลกมันมีวันที่หมดเวลา แล้วก็สุขภาพก็หมดแรงวันนั้นเราหมดเงินก็เลยตัดสินใจที่จะเอาเวลากับ สุขภาพมาทุ่มเทให้รายได้อีกหนึ่งกระเป๋าเพื่อที่จะได้ครบทั้งสามมิติที่ Univer Life ให้ไม่ว่าจะเป็นเวลาสุขภาพแล้วก็เงินค่ะ
อยากจะเสริมในเรื่องของเวลานะคะ เนื่องจากว่าหมอลาออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าหมอยังสามารถที่จะจัดเวลานะคะ ไปช่วยเหลือนะคะทำเหมือนเป็นจิตอาสาค่ะ ไปช่วยเหลือทำฟันนะคะ ให้กับผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานหญิงสงขลาได้นะคะ ก็จะไปทุกๆอาทิตย์แบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะจัดเวลาของเราได้ แล้วก็ในส่วนของการดูแลครอบครัวนะคะ ซึ่งคิดว่าแบบทุกๆคนก็มีบุพการีนะคะที่ที่ที่เรารักนะคะ สามารถที่จะพาคุณพ่อค่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ กับทริปฟรีแล้วก็ Unilever ดูแลอย่างดีมากๆ
โดยส่วนตัวนะคะหมอเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องเสริมอาหารเลยเมื่อก่อนนะคะ จากประสบการณ์ที่เราอยู่ในในวงการมาก็คือเสริมอาหารเป็นสิ่งที่เหมือนดาบสองคมแล้วเรามักจะไม่แนะนำให้แบบคนไข้ไปทานเสริมอาหาร หมอเปิดใจครั้งแรกเลยในผลิตภัณฑ์ของมากีพลัสเราเห็นว่ามีอ้างอิงในเอกสารตำรายาทางการแพทย์ มันเปิดใจเลยค่ะว่าแบบปลอดภัยแน่นอน
ที่ชัดเจนมากคือเปิดใจอย่างแรกก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมแล้วก็ซื้อซ้ำ ใช้หมดซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยคือมันจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมันมันตอบโจทย์จริงๆอันนี้คือหนึ่งอย่างถ้าเราจะทุ่มเทเวลาไปทำธุรกิจอะไรก็ตามถ้าสิ่งนั้นแม้จะได้จ่ายค่าตอบแทนเราเยอะมากๆเลยแต่เขาซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาซื้อเลยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่สองก็คือ ความใหญ่แล้วก็ดีของบริษัท Unilever คือเรารู้เลยแล้วตั้งแต่เราเกิดมาแล้วนะคะ เราเห็นเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วกับคำว่า partner คือเป็นคู่ค้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนี่คือแบบพูดแล้วขนลุกค่ะ ให้รู้เลยว่าฉันนี่แหละ จะรับโอกาสใหญ่นี้ไว้ และฉันต้องเป็นคนที่สำเร็จในธุรกิจนี้
เปิดใจจากคำว่า passive income ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้ฟังข้อมูลนะคะ แล้วผู้บรรยายอะค่ะ เขาพูดในเรื่องของเงินสี่ด้าน หยุดทำรายได้ไม่หยุด เออ ตรงเนี้ยมันมีมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินในเรื่องของเงินสี่ด้านนะคะ เป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ แล้วประกอบกับ Unilever เป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วก็มั่นคง ตรงนี้ค่ะ มันเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้เราได้ passive income ได้จริงๆค่ะ
นอกจากมิติที่ได้เรื่องของสุขภาพการเงินแล้วก็เวลาแล้วเนี่ยนอกจากนี้ค่ะยังได้เลยเน้นๆเลยก็คือเรื่องของทัศนคตินะคะธุรกิจ Unilever Life เนี่ย พัฒนาเราในด้านของทัศนคติเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทัศนคติต่อผู้คนทัศนคติในเชิงบวกนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยเป็นคนมีแบบอารมณ์นะคะเป็นเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือจะมีอารมณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ บางครั้งเนี่ยเราไม่ควบคุมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดผลเสียตามมาแต่ธุรกิจเนี้ยพัฒนามากๆในเรื่องของทัศนคตินะคะ
สิ่งหนึ่งที่ถูกปรับเปลี่ยนมากๆคือความเป็นผู้นำ แล้วก็การเข้าใจ คนนะคะก็คือที่ได้มากๆคือในธุรกิจนี้คือได้เรียนรู้เรื่องการมีชีวิตอยู่กับคนแล้วทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นถูกพัฒนาการการมีเป้าหมายเพื่อที่จะแบ่งปันเป็น the supporter ให้คนอื่นดูแลคนอื่นเมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็สำเร็จบนความสำเร็จอีกคนนึง
ธุรกิจเนี้ยค่ะ ดึงศักยภาพในตัวเราอะค่ะออกมาเราสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรที่เราไม่ถนัดนะคะเราสามารถที่จะทำได้นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะชนะตัวตนของเรา คือจริงๆแล้วอะคนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีกับธุรกิจแบบนี้นะคะก็คือตัวหมอเองอะค่ะ คือเมื่อก่อนไม่ชอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็น เป็นธุรกิจที่เหมือนแบบต้องไปตื้อมาแบบมาชวนให้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไม่ชอบมากๆนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะการที่เราไม่ชอบเป็นเพราะเราไม่รู้และอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะลองเปิดใจนะคะลองมาศึกษาธุรกิจนี้ดูมั่นใจเลยว่าทุกท่านนะคะจะเห็นความสวยงามของธุรกิจ Unilever Life นะคะอย่างที่หมอเห็นค่ะ
อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะธุรกิจ Unilever Life เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะถ้าทุกท่านนะคะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันสระผมและยังซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะคะขอให้ท่านเนี่ยได้เข้ามาศึกษาดูก่อนไม่อยากทำหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่อยากให้ลองเปิดโอกาสนะคะเข้ามาศึกษาธุรกิจของเราว่าเอ๊ะมันดียังไงหรือมันใช่หรือไม่ใช่ไงลองเปิดใจดูก่อนไม่งั้นอาจจะเสียโอกาสครั้งใหญ่ของชีวิตไปเลยก็ได้ค่ะ
ปรัชญาคำว่า ใส่ใจในคนก่อนก่อนที่ใส่ใจในธุรกิจเนี่ยมันมันมันใช่ ที่นี่บอกว่าคุณจะต้องมาเปลี่ยนนะ แต่คุณต้องเปลี่ยนก่อน แล้วคุณจะได้รับจากผลลัพธ์จากการที่คุณเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง จากบริษัท Unilever Life ที่ support เรามีแพลตฟอร์ม มีระบบทีม และพร้อมที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของพวกเราออกมา
Unilever Life
Transforming Life for Life.
เปลี่ยนเพื่อทั้งชีวิต